สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.5 นะคะ ที่เรียนเศรษฐศาสตร์กับคุณครูนะคะอาทิตย์นี้นะคะก็จะขอส่งเป็นคลิปสอนออนไลน์ให้กับพวกเราก่อนนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้คุณครูจะติดภารกิจนะคะ ได้อบรมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะขอขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่องกลไกราคาค่ะ ค่ะ กลไกราคานะคะก็คือการ ขึ้นลงของสินค้านะคะ เพราะว่าราคาสินค้าเนี่ยมันจะมีความมั่นคงไม่เหมือนกันใช่ไหมบางอย่างช่วงเวลานี้ก็ขึ้น บางอย่างช่วงเวลานี้ราคาสินค้าก็ลงนะคะ เขาเรียกว่ากลไกราคานั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมราคาสินค้าพวกนี้ <laughs> หรือว่าราคาสินค้าพวกนี้นะคะ ถึงมีราคาที่ไม่เท่ากัน แล้วใครนะคะเป็นคนกำหนดราคาสินค้าพวกนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับกลไกราคาที่เราจะได้เรียนกันวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ใครที่มีแบบฝึกหัดนะคะ ก็เปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า 14 นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ นาตาลี ออกไปจ้ะ ออกไป มาแป๊บนึงโอเคใครที่เปิดหน้า 14 แล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่องการกำหนดราคาในตลาดนั่นเองค่ะ คือเราอาจจะสงสัยแหละว่าสินค้าแต่ละอย่างในตลาดเนี่ย ใครเป็นคนกำหนดราคาสินค้าพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมค่ะ ซึ่งมันก็แบ่งออกเป็น 3 คนนะคะ ที่เป็นคนกำหนดราคาสินค้าขึ้นมาเนาะ ก็คือ 1 เลยค่ะกลไกราคา ซึ่งกลไกราคาคือสิ่งที่เราจะได้เรียนกันวันนี้ค่ะ แล้วก็2นะคะ คือการกำหนดราคาโดยกลยุทธ์ของเอกชนค่ะ แล้วก็3นะคะ คือการกำหนดราคาโดยรัฐบาลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เรียน ทั้ง3เรื่องเลย แต่ว่าวันนี้ขอเรื่องที่1ก่อนนะคะ คือการกำหนดราคาสินค้าโดยใช้คำว่ากลไกราคาค่ะ นักเรียนอาจจะคุ้นๆอยู่คำว่ากลไกราคา ซึ่งกลไกราคาก็คือการที่กำหนดราคาโดยผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ มันจะเป็นคำที่มาของคำว่าอุปสงค์กับอุปทาน คุ้นๆไหม แล้วก็จะมาเป็นที่มาของความต้องการซื้อกับความต้องการขาย คุ้นๆไหม เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะคะ หน้านี้นะคะ พวกหนูไม่มีนะ แต่ว่าหน้านี้เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังก่อนที่จะไปขึ้นหน้าต่อไปนะคะ ซึ่งกลไกราคานะคะ ก็คือ เป็นการกำหนดราคาโดยใช้อุปสงค์แล้วก็อุปทาน หรือความต้องการซื้อหรือความต้องการขายของคนในตลาดนั่นเองค่ะ ทีนี้ครูจะพาจำนะว่า อุปสงค์คืออะไร อุปทานคืออะไรนะคะ อุปสงค์นะคะก็คือความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการในตลาดค่ะ หรือเราเป็นเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า demand นะคะค่ะ ซึ่งความต้องการซื้อสินค้าเนี่ยถ้าเราอยากซื้อเฉยๆแต่เราไม่มีเงินที่จะซื้อก็ไม่จัดว่าเป็นอุปสงค์นะคะ สมมุติว่าครูมีเงิน 20 ล้านบาท แต่ครูอยากจ้างพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์นะคะมาแสดงคอนเสิร์ตให้ครูดู แต่ครูแค่อยากเฉยๆแต่ครูไม่ได้เอาเงินไปจ้างจริงๆ ก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสงค์ แต่ถ้าเกิดว่า ครูมีเงินอยู่100บาทแล้วครูอยากกินส้มตำแล้วครูเดินไปซื้อส้มตำมากินเนี่ยอันนี้คืออุปสงค์แล้วโอเคไหม ทีนี้ อุปสงค์นะคะมันก็จะขึ้นกับราคาสินค้าค่ะให้หนูจำไว้เลยว่าสงคือซื้อนะคะให้มองในมุมมองของคนซื้อนะโอเคไหมสงคือซื้อคือความต้องการซื้อนั่นเองค่ะทีนี้มันขึ้นอยู่กับราคายังไงนะคะเมื่อราคาสินค้าในตลาดสูงเมื่อราคาสินค้าในตลาดสูงความต้องการซื้อจะเป็นยังไง น้อยลงนะคะความต้องการซื้อก็จะน้อยลงหรือว่าดีมานก็จะน้อยลงนั่นเองนะคะสมมุติเลยว่าทิชชู่ เมื่อราคาทิชชู่จากเดิมน่ะ5บาทนะอยู่ดีขึ้นเป็น100บาทถามว่าราคาทิชชู่100บาท ขึ้นปุ๊บความต้องการซื้อจะเป็นยังไงคะจะเพิ่มขึ้นขอโทษค่ะจะลดลงหรือว่าจะเพิ่มขึ้นคะถ้าราคาสินค้าแพงขึ้นความต้องการซื้อก็ต้องลดลงนั่นเองค่ะแต่ในขณะเดียวกันถ้าราคาสินค้า ลดลงหรือว่าราคาสินค้าถูกลงถ้าราคาทิชชู่ถูกลงเหลือแพ็คละ6เหลือแพ็คละ2บาทอย่างเงี้ยถ้าราคาทิชชู่เหลือแพ็คละ2บาทความต้องการซื้อจะเป็นยังไงคะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ก็ต้องเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าของถูกธรรมชาติของคนเลยนะคือเราอยากซื้อของที่ถูกใช่ไหมคะยิ่งถ้าของถูกคนก็อยากซื้อเยอะถ้าของแพงคนก็อยากซื้อน้อยใช้กฎอุปสงค์นี้เลยค่ะคือถ้าราคาสินค้ามากความต้องการซื้อก็ลดลงถ้าราคาสินค้าถูกลงความต้องการซื้อก็มากขึ้นนั่นเองค่ะเป็นธรรมชาติของคนเราเลยเนาะ อุปสงค์ผ่านไปต่อมาก็เป็นอุปทานนะคะหรือความต้องการขายนะคะซึ่งภาษาอังกฤษนะคะจะใช้คำว่า supply นั่นเองค่ะค่ะอุปทานหรือ supply เนี่ยให้เรามองในมุมมองของคนขายของหรือว่าคนผลิตสินค้าออกมาขายนั่นเองโดยธรรมชาติของคนขายนะคะเวลาเขาผลิตอะไรออกมาขายเขาก็อยากหากำไรได้เยอะใช่ไหมก็อยากขายของที่แพงที่สุดเพื่อที่เขาจะได้เอากำไรกลับเข้าตัวเองมากที่สุดนั่นเองค่ะนี่คือธรรมชาติของคนขายซึ่งจะแตกต่างจากธรรมชาติของคนซื้อก็คือกฎอุปสงค์ตะกี้ใช่ไหมคือความต้องการซื้อคือเราอยากซื้อของที่ถูกที่สุดแต่ว่าคนขายอยากขายของแพงเพื่อเอากำไรมากๆนะคะทีนี้เรามาดูกฎของอุปทานหรือว่ากฎของ supply นั่นเองค่ะหนูจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าราคาสินค้าแพงขึ้น เดี๋ยวยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้ <laughs> ทิชชู่มาอีกแล้ว <laughs> สมมติว่าราคาทิชชู่แพงขึ้นเนี่ยอยู่ดีทิชชู่ก็ขายได้ห่อละตั้ง100บาทถามว่าความต้องการขายของคนผลิตสินค้าออกมาขายอยากผลิตออกมาขายมากขึ้นหรืออยากผลิตออกมาขายน้อยลงคะ อยากผลิตออกมาขายมากขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อที่กำไรเขาจะได้เยอะๆไงอยู่ดีทิชชู่ขายห่อละ100รีบผลิตออกมาขายเยอะๆดีกว่าเขาก็รีบผลิตออกมาขายเยอะๆแต่ในขณะเดียวกันถ้าราคาทิชชู่ตกลงวาบเลยค่ะเหลือห่อละ2บาท เนี่ยถ้าราคาตกลงว่าเหลือห่อละ2บาทถามว่าคนขายอยากผลิตออกมาขายไหมไม่อยากนะคะความต้องการขายก็จะลดลงค่ะเพราะว่าผลิตออกมาขายได้2บาทโอ้ยขายทำไมขายแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ความต้องการขายเขาก็จะลดลงโอเคเนาะนี่คือเป็นกฎพื้นฐานเลยค่ะของอุปสงค์แล้วก็ของอุปทานนั่นเองค่ะคืออุปสงค์คือซื้ออุปทานคือขายจำไว้นะคะว่าความต้องการซื้อกับความต้องการขายกฎต่างกันนิดนึงเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปทวนกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเราเปิดไปหน้าต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ อุปสงค์แล้วก็อุปทานนะคะในหน้า15ในหน้า15จะเป็นอุปสงค์ก่อนนะคะหนูจะเห็นเป็นอุปสงค์ก่อนเนาะ เมื่อสักครู่นี้ที่ครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าอุปสงค์ดีมานนะคะก็คือความต้องการซื้อสินค้าค่ะคือความต้องการซื้อสินค้า ต้องการซื้อสินค้าหรือซื้อบริการก็ได้นะคะแต่ว่าซื้อบริการในที่นี้ก็คือพวกบริการเกี่ยวกับไปหาหมอฟันหรือว่าพักโรงแรมอะไรประมาณนี้นะคะ และมันจะมีคำว่าต้องการซื้อณระดับราคาหนึ่งด้วยเงินที่มีอยู่จริงค่ะก็เหมือนอยากซื้อเฉยๆแต่ไม่ซื้อก็ไม่จัดเป็นอุปสงค์แต่ถ้าเกิดอยากซื้อแล้วก็มีเงินที่จะซื้อนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าอุปสงค์โอเคเนาะทีนี้ มาดูค่ะกฎของอุปสงค์ไม่ว่าสินค้าจะราคามากหรือน้อยก็จะขึ้นอยู่กับราคาหรือว่า P นะคะทางเศรษฐศาสตร์เนาะ ซึ่งถ้า P มากหรือราคามากนะคะความต้องการซื้อก็จะลดลงนะคะเพราะว่าของแพงเนาะความต้องการซื้อก็จะลดลงแต่ในขณะเดียวกันถ้า P ต่ำนะคะหรือว่าราคาต่ำความต้องการซื้อจะเป็นยังไงคะพุ่งค่ะแห่ไปซื้อต่อแถวไปซื้อเลยค่ะ กฎก็จะสวนทางกันแบบนี้นะคะทีนี้หนูมาดู กราฟนะคะกราฟหนูจะเห็นว่า P นะคะคือราคาสินค้าส่วน Q คือปริมาณสินค้าว่ามีกี่ชิ้นกี่อันประมาณนี้นะคะทีนี้หนูมาดู จะสังเกตเห็นว่าความชันของกราฟอุปสงค์จะมีความชันเป็นลบจำไว้ดีๆนะเคยออกข้อสอบมข.ด้วยข้อนี้นะคะทีนี้เรามาดูนะคะถ้าราคาสินค้า50 บาท ความต้องการซื้อนะคะก็จะซื้อสินค้าได้5ชิ้นนะคะเพราะว่าราคาแพงก็ซื้อสินค้าได้น้อยลงเนาะสอดคล้องกับอุปสงค์ทีนี้ถ้าเกิดราคาลดลงล่ะราคาลดลงจาก50เหลือ40 บาทจะซื้อสินค้าได้กี่ชิ้นคะ10 ชิ้นก็จะซื้อสินค้าได้เพิ่มขึ้นสอดคล้องกับกฎอุปสงค์ไหมราคาลดลงซื้อสินค้าได้มากขึ้นที่ลองราคาลดลงอีกค่ะลองราคาลดลงจาก40เป็น30 บาท ก็ซื้อได้ลดลงเหลือกี่ชิ้นคะ ก็ซื้อได้เพิ่มขึ้นเหลือกี่ชิ้นคะเพิ่มขึ้นได้15ชิ้นนะคะทีนี้ถ้าเกิดราคาลดลงนะคะเป็น20ถามว่าจะซื้อเพิ่มขึ้นได้อีกกี่ชิ้นคะ20ชิ้นค่ะเห็นไหมว่าราคายิ่งถูกลงความต้องการซื้อก็จะซื้อได้มากขึ้นค่ะทีนี้เรามาดูถ้า ราคาลดเหลือ10 บาทความต้องการซื้อโอ้โห ซื้อได้25ชิ้นเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่คือการเขียนกราฟอุปสงค์คร่าวๆนะคะคือ ราคาสินค้าจะ แพงขึ้นความต้องการซื้อก็จะลดลงถ้าราคาสินค้าจะถูกลงความต้องการซื้อก็จะเพิ่มขึ้นจะสอดคล้องกับกฎเลยนะคะก็จะเป็นกราฟที่มีความชันเป็นลบนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูปัจจัยที่กำหนด กฎของอุปสงค์ปัจจัยที่กำหนดกฎอุปสงค์กันดีกว่าก็คือราคาสินค้าค่ะราคาสินค้าจะสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าอะไรถ้าราคาสินค้ามากขึ้นความต้องการซื้อจะลดลงถ้าราคาสินค้าลดลงความต้องการซื้อจะเพิ่มขึ้นนะคะนี่เลยค่ะส่วนวัย ถามว่าสำคัญไหมอ่ะอย่างเช่นผู้หญิงก็จะมี ถ้าเกิดผู้หญิงเยอะเนาะถ้าเกิดเพศหญิงเยอะอะสมมติถ้าเพศหญิงเยอะความต้องการซื้อสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงจะเป็นยังไงคะก็จะเยอะนะคะ ถ้าเพศชายก็จะเพศชายเยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะรายได้ของผู้ซื้อถ้ารายได้มาก ความต้องการซื้อจะเป็นยังไงคะมากไหมโอ้โหมากสิจ๊ะ เพราะว่าอะไรฉันหาเงินได้วันละล้านฉันก็จะจ่ายเลยค่ะวันละ20-30อย่างงี้ไม่ใช่อ่ะถ้าเกิดรายได้มากขึ้นเราก็จะมีความต้องการซื้อมากขึ้นนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้รสนิยมของผู้ซื้ออ่ะรสนิยมสมมุติว่า คนส่วนมากตอนนี้นะกำลังเห่อ iPhone 12 Pro มากถามว่าถ้าเห่อตอนนี้ความต้องการซื้อ iPhone 12 Pro ก็จะเป็นยังไงก็จะมากขึ้นเพราะมันเป็นของใหม่เนาะ ของใหม่ความต้องการซื้อก็จะมากขึ้นนะคะแต่อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนนะเพราะบางคนก็ไม่ได้อยากซื้อของใหม่อย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้มาดูสภาพอากาศเกี่ยวยังไงกับความต้องการซื้อสมมติว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะคะความต้องการซื้อเสื้อกันหนาวจะเป็นยังไงจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็จะลดลงแต่แห่กันไปซื้ออาจจะไปซื้อแบบกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นแทนนะคะ ถ้าเกิด ฤดู ร้อน ความต้องการซื้อเกี่ยวกับเสื้อผ้า ขนสัตว์ก็จะน้อย แต่ว่าจะไปต้องการซื้ออะไรแทน เกงขาสั้นกางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้นมากขึ้นแทนประมาณนี้นะคะต่อมา ปัจจัยต่อมาก็คือการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ก็อย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้เนื้อหมูมีราคาแพงมาก หมูมีราคาแพงหมูแพงถามว่าสินค้าทดแทนกันได้ก็คือเนื้อไก่คนจะหันไปซื้อเนื้อไก่เพิ่มขึ้นไหมคะถ้าเกิด หมูราคาแพงขึ้นใช่ถ้าหมูราคาแพงขึ้นคนก็จะหันไปซื้อเนื้อไก่มากขึ้นค่ะ หันไปซื้อเนื้อไก่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาเทศกาลแล้วก็วันสำคัญสมมุติว่าตอนนี้เป็นเทศกาลวันวาเลนไทน์สมมติเป็นวาเลนไทน์ถามว่าวาเลนไทน์ปุ๊บ ความต้องการซื้อดอกกุหลาบจะมากขึ้นหรือน้อยลงคะมากขึ้นนะคะความต้องการซื้อดอกกุหลาบก็จะ มากขึ้นโอเคต่อมาการโฆษณาสมมุติว่าพรีเซนเตอร์หล่อมากความต้องการซื้อก็จะมากขึ้นประมาณนี้หรือว่าถ้ามีการติดป้ายโฆษณาเยอะๆเขาเห็นบ่อยๆเงี้ยก็จะถือว่ามีความต้องการซื้อคอยตามมากขึ้นเหมือนกันนะคะ ถ้าโฆษณามาก ความต้องการซื้อก็มากนะคะก็มันเลยเป็นที่มาของการซื้อพื้นที่โฆษณาเยอะไงไม่ว่าจะเป็นทางทีวีหรือว่าพวกเสาไฟฟ้าหรือว่าตึกต่างๆที่เขาซื้อโฆษณากันเพราะว่าเขามองว่าคนยิ่งเห็นเยอะความต้องการซื้อก็จะมากขึ้นประมาณนั้นค่ะ ทีนี้เปิดไปหน้าต่อไปหน้า16ถ้าครูพูดเร็วนะทิ้งคำถามไว้ในไลน์กลุ่มได้นะหรือว่ากดกรกกก็ได้โอเคไหมทีนี้ดูหน้า16นะคะก็คืออุปทานอธิบายเพิ่มเติมนะคะอุปทานก็คือความต้องการขายสินค้าหรือว่า supply นั่นเองค่ะ ความต้องการขายสินค้า โอเคทีนี้เรามาดูกฎของอุปทานเรารู้แล้วว่าอุปทานให้มองในมุมมองของคนขายอยากขายของให้ราคาสูงๆเพื่อที่ได้กำไรมากๆใช่ไหมคะก็จะขึ้นอยู่กับราคาค่ะหรือว่าตัว P นะคะ ราคา P ย่อมาจาก price นะคะที่แปลว่าราคานั่นเองค่ะ ครูออกเสียงถูกไหม <laughs> ทีนี้มาดูกฎของอุปทานนะคะถ้าราคามากหรือราคาสูง อุปทานหรือความต้องการขายจะเป็นยังไงนะคะมากขึ้นด้วยเหมือนตัวอย่างทิชชู่ที่ครูยกตัวอย่างให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดราคาน้อยลงราคาคือราคาสินค้าถูกลงนะคะราคาสินค้าต่ำลงความต้องการขายจะเป็นยังไงคะ ก็ต่ำลงไปด้วยนะคะอันนี้มองในมุมมองของคนขายนะเพราะว่าขายได้กำไรน้อยใครจะอยากผลิตออกมาขายอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะทีนี้เรามาดูกราฟของกฎอุปทานกันนะคะทีนี้ครูรบกวนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หน้า16แล้วเนาะครูรบกวนหน่อยค่ะตรงกรอบของกราฟของอุปทานนะคะครูพิมพ์ผิดนะคะให้แก้จากตรงนี้เป็นอุปทานหน่อยนะโอเคมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เรามาดูกราฟของกฎอุปทานนะคะจำไว้เลยว่าอุปทานคือความต้องการขายสินค้านะคะเรามาดูว่ากราฟจะสอดคล้องกับกฎที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้ไหมนะคะเรามาดูถ้าราคาสินค้า10 บาทความต้องการขายสินค้าคนผลิตออกมาขายก็อยากผลิตออกมาขายได้น้อยเพราะว่าราคาขายได้10 บาทใครจะอยากผลิตออกมาขายใช่ไหมเขาเลยผลิตออกมาขายแค่5ชิ้นต่อมาถ้าเกิดราคาเพิ่มสูงขึ้นเป็น20 บาทถามว่าคนขายก็อยากผลิตออกมาขายเพิ่มขึ้นเพราะว่าราคามันได้เยอะนะก็อยากออกมาขายเพิ่มขึ้นก็ ผลิตออกมาเพิ่มขึ้นเป็น10ชิ้นแต่ถ้าเกิดราคาสูงขึ้นไป30 บาทถามว่าคนขายอยากผลิตออกมาขายเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นค่ะก็อยากผลิตออกมาเพิ่มขึ้นเป็น15ชิ้น คุณลืมปะให้เราโอเคไม่เป็นไร ทีนี้ราคาขึ้นอีกเป็น40บาทถามว่าคนขายยิ่งตาลุกวาวเลยค่ะอยากผลิตออกมาขายเยอะๆก็ผลิตออกมาขายเพิ่มขึ้นเป็น20ชิ้น และในขณะเดียวกันถ้ายิ่งขึ้นสูง ก็จะยิ่งออกมาขายเพิ่มขึ้นนะคะอยากผลิตออกมาขายเพิ่มขึ้นเห็นไหมว่าถ้าราคา50บาทก็อยากออกมาขายตั้ง25ชิ้นนะคะนี่คือกฎของอุปทานเลยค่ะคือถ้าราคาสูงขึ้นความต้องการขายก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะคะโอเคทีนี้เรามาดูปัจจัยที่กำหนดอุปทานกันค่ะปัจจัยที่กำหนดอุปทานนะคะข้อ1เลยคือราคานะคะที่ครูบอกกฎไปเมื่อสักครู่เลยนะคะคือถ้าราคาสินค้ามากความต้องการขายก็อยากผลิตออกมาขายมากในขณะเดียวกันถ้าราคาสินค้าน้อย คนก็อยากผลิตออกมาขายน้อยค่ะขายไม่ได้กำไรก็ไม่อยากขายอันนี้ดูต้นทุนการผลิตนะคะสมมุติว่าถ้าต้นทุนการผลิตสูง ถามว่าความต้องการขายจะอยากขายมากหรือน้อย อยากขายน้อยนะคะเพราะว่าอะไร อยู่ดีๆต้นทุนผลิตทิชชู่น่ะกลายเป็น40บาท โอ้โห ผลิตไปแล้วขายไปขายห่อละ20บาทน่ะไม่ได้กำไรอยู่แล้วต้นทุนสูงเขาก็อยากผลิตออกมาขายน้อยโอเคเนาะร้อน <laughs> ต่อมา เอาอ๋อเช็ดเหงื่อแล้วก็มาดมโอเคพี่บ้าไม่ได้ดมนะคะเช็ดต่อมาอัตราภาษีค่ะสมมุติว่าภาษีสูง ผลิตของออกมาขายปุ๊บแต่ต้องยังไปเสียภาษีที่มันมากขึ้นนะคะถามว่าความต้องการขายอยากขายไหมทีนี้ก็ไม่เพราะว่าเสียภาษีแพงไงแล้วจะเอากำไรที่ไหนล่ะเอาภาษีอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้กำไรแล้วเนาะอ่ะต่อมาจำนวนผู้ผลิตสมมุติว่าถ้า ผู้ผลิตก็คือคู่แข่งนั่นแหละคู่แข่งเยอะถ้าคู่แข่งมาก ความต้องการขายจะเป็นยังไงคะก็ลดน้อยลงค่ะเพราะว่าอะไร กลัวสู้คู่แข่งคนอื่นไม่ได้เผื่อคนอื่นน่ะหยิบทิชชู่มาแล้วเป็นสีชมพูสีฟ้าสีม่วงอย่างนี้แต่เรายังเป็นทิชชู่สีขาวอยู่นะคะก็กลัวคู่แข่งไม่ได้ต่อมาเทคนิคในการผลิต ถ้าถามว่าเรามีเทคนิคในการผลิตที่มากเราอยากขายมากไหมอยากขายมากนะคะจะยกตัวอย่างเช่นเครื่องจักร ก็คือเรามีเครื่องจักรที่พลังงานสูงมากมีเครื่องจักรที่มากความต้องการขายเราก็จะมากเพราะเราผลิตสินค้าได้มากขึ้นนะคะ ต่อมาสภาพลมฟ้าอากาศสมมุติว่าตอนนี้ ฤดูฝนสมมติอีกแล้วสมมติว่าฤดูฝนนะคะฤดูฝนตกหนักมากเลยถามว่าคนขายที่เป็นบริษัทโรงงานผลิตร่มอยากผลิตร่มออกมาขายมากๆไหมก็อยากนะคะอยากขายร่มมากนะคะอยากขายร่มมากนะคะต่อมาการคาดคะเนราคาสินค้าในอนาคตก็คือว่าสมมุติว่าวันนี้ค่ะ ขายทิชชู่ได้ห่อละ20 บาทแต่พรุ่งนี้เขามีการคาดคะเนเลยว่าทิชชู่จะขึ้นราคาเป็นห่อละ100ถามว่าคนขายตาลุกวาวอยากขายเยอะๆไหมก็อยากขายเยอะๆค่ะผลิตออกมาขายเยอะๆนะคะ อย่างเช่นน้ำมันก็เหมือนกันนะสมมติว่าพรุ่งนี้คิดว่าราคาน้ำมันจะขึ้นคนที่ขายน้ำมันนะคะเขาก็จะเอาน้ำมันมารอขายพรุ่งนี้เพื่อที่จะได้กำไรโอเคเนาะ S ของครูทำไมเป็น R S ของครูมากนี้อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะก็จะได้อุปสงค์กับอุปทานแล้วเนาะวันนี้ก็กลับมาที่หน้านี้นะคะสรุปนะคะ สรุปเลยนะคะอุปสงค์ก็คือความต้องการซื้ออุปทานคือความต้องการขายอุปสงค์ให้มองในมุมมองของผู้ซื้อส่วนอุปทานให้มองในมุมมองของคนขายนะคะโดยธรรมชาติเลยคนซื้อก็อยากซื้อของที่ถูกที่สุด ในราคาที่ ต่ำที่สุด ส่วนคนขายก็อยากขายของแพงที่สุดเพื่อที่จะได้กำไรมากที่สุดนะคะมันจะเป็นกฎนะคะกฎของอุปสงค์แล้วก็กฎของอุปทานต้องจำให้ได้นะก็คืออุปสงค์กฎก็คือถ้าราคามากความต้องการซื้อก็ลดลงถ้าราคาลดลงความต้องการซื้อก็มากขึ้นนะคะส่วนอุปทานถ้าราคามากขึ้นคนขายก็อยากขายสินค้าที่มากขึ้นถ้าราคาน้อยลงคนขายก็อยากผลิตสินค้าออกมาขายน้อยลงค่ะวันนี้ก็จะได้2เนื้อหานะคะคืออุปสงค์แล้วก็อุปทานนะคะก็ฝากนักเรียนนะคะไปทบทวนด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนถ่ายหน้า15 กับ 16 นะคะที่ทำเสร็จแล้วลงใน Google Classroom ของห้องนะคะแล้วครูก็จะไปตรวจแล้วก็ลงคะแนนให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ จบชั่วโมงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่เนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ลืมบอกใครที่สงสัยก็ทักมาถามในไลน์กลุ่มได้นะคะบ๊ายบายค่ะ